สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีร่วมกันโหวตเมนูอาหารถิ่น เมนูในดวงใจ 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เมนูอาหารถิ่นของจังหวัดลพบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2568 ที่ผ่านการคัดเลือก จากผู้ทรงคุณวุฒิและกรรมการกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม จำนวน 3 เมนูได้แก่ 1. ปลาร้าทรงเครื่อง 2. น้ำพริกปลาส้มสมุนไพร 3. ลำตับ ท่านสามารถโหวตเมนูอาหารถิ่นได้ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ผ่านทางเพจ Facebook กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมที่
วันนี้สาย eat สายกินอย่างอุ้มนะคะ ที่ชอบ eat ชอบกินเนี่ยจะมาเชิญชวนให้ทุกๆคนมาร่วมทำกิจกรรมของจังหวัด lopburi นั่นก็คือเชิญชวนร่วมโหวต 1จังหวัด 1 เมนูที่
https://www.facebook.com/dcpculture 1คน 1 สิทธิ์ต่อ 1 จังหวัด และเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้เป็น เมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดลพบุรี
1 ปลาร้าทรงเครื่องเนี่ยจะเป็นอีโมจิรูปหัวใจสามารถกดโหวตหัวใจได้เลยค่ะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะตั้งแต่วันที่
รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปี 2568 หากมีข้อสงสัยท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติม
17 ไปจนถึงวันที่
ได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีโทร 036414258 ในวันและเวลาราชการหรือ Facebook สำนักงานที่
31 กรกฎาคมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage สำนักงานวัฒนธรรม1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นจังหวัด lopburi The Lost Taste รสชาติที่หายไปซีซั่น3กันนะคะทุกคนมาร่วมโหวตกันเยอะๆนะคะ
https://www.facebook.com/lopburiculture15000 นำเสนอรายการโดย LopburiBreakingNews TV สนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ